ดวงดาวในตำนานที่คุณคิดถึงกำลังจะฟื้นกลับมามีชีวิตอีกครั้ง กับการค้นหาดาวดวงใหม่ใน The Star Idol ความสามารถของพวกเขาไม่ใช่แค่ร้องเพลงอย่างเดียว คือการเต้น การแสดง การเล่นกีฬา รับรองว่าเข้มข้นถึงใจคนไทยทั่วทั้งประเทศอย่างแน่นอน
ผมอยากเป็นศิลปินครับ
เวทีนี้แหละค่ะคือความฝันของหนู ถ้าหนูทำตามความฝัน ความสำเร็จนั้นอยู่ไม่ไกลค่ะ
อยากสู้อีกทีหนึ่ง
วันหนึ่งหนูจะทำให้พ่อภูมิใจอะค่ะ
สู้ค่ะ
เพื่อดาวดวงนั้น ที่ฝันที่อยากเป็น เพื่อดาวดวงนั้น และฝันคงไม่ไกล เพื่อดาวดวง
The Star Idol เร็วๆนี้ ทางช่องวัน 31